จากเสา A นะครับเพิ่มมาประมาณคืบนึงเลยนะครับ จากพื้นถึงล้อด้านบน 37 นิ้ว จะกว้างอย่างนี้เลยครับ เพื่อจะยื่นออกมานะครับ เพื่อจะรับกับตัว body นะครับที่มีความใหญ่นะครับ สวัสดีครับฟอร์ดเอโตะสายลุยนะครับจากช่องฟอร์ดเอโตะสายลุยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับ F150 นะครับ bodykit นะครับอเมริกานะครับทำมาจากนะครับตัว Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนะครับราคารถนะครับ1,314,000 บาทนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับจะสวยขนาดไหนนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ ครับผมที่เห็นด้านหลังนะครับเป็นตัว Wildtrak นะครับราคารถนะครับ1,314,000 บาทนะครับเอามาตกแต่งเป็น F150 bodykit นะครับ จะบอกว่าตัวที่เอามาทำนะครับสามารถทำได้ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับของตัว Next Gen หรือว่าจะเป็นโฉมเก่าสามารถทำได้หมดนะครับส่วนคันนี้เลือกใช้เป็นตัว Next Gen นะครับราคารถ 1,314,000 บาทนะครับเป็น Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ รอบคันจะเป็นแบบนี้เลยตามที่ลูกค้าได้เห็นนะครับเป็นไฟท้ายใหม่นะครับโป่งท้ายนะครับโป่งหน้าใหม่นะครับไฟหน้าใหม่นะครับล้อนะครับตัวนี้เลือกใช้เป็น120นะครับยาง 37 นิ้วนะครับยางดอก MT นะครับปีกนกใหม่นะครับโช้คใหม่นะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับที่มีการยกเพิ่มขึ้นมา 7 นิ้วนะครับครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมทีละรายการเลย ไฟหน้านะครับที่เห็นนะครับเป็นไฟหน้า F150 นะครับตัวที่นำเข้ามานะครับเป็นไฟหรี่สีเหลืองแบบนี้จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะครับมาพร้อมกับ ลูกแก้วสีดวงแบบนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟหรี่นะครับทำงานควบคู่กับไฟเลี้ยวนะครับกระจังหน้านะครับ FORD ตัวนี้นะครับเป็นของตัว F150 อเมริกาเลยนำเข้ามานะครับมาพร้อมกับไฟหรี่3ดวงแบบนี้นะครับขนาดจะเท่าของจริงนะครับ body ที่เราทำออกมาเท่าของจริงทั้งหมดนะครับ ตัวที่เราเปลี่ยนต่อมานะครับ ฝากระโปรงนะครับตัวนี้นะครับถอดแบบมาจากตัว F150 เลยแล้วก็เราเสริมเติมแต่งขึ้นมาให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้น ก็คือเป็นตัวระบายความร้อนนะครับเข้าห้องเครื่องนะครับแล้วก็ระบายความร้อนออกหน้ากระจกนั่นเองนะครับแล้วก็ตัดด้วยสกู๊ปนะครับตัวนี้นะครับที่มีสีดำด้านนะครับทำให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถัดมานะครับตัวที่เปลี่ยนอีกตัวกันชนหน้านะครับตัวนี้ดีไซน์นะครับเหมือนของจริงนะครับถอดแบบมาหมดเลยนะครับแล้วก็มีจุดยึดเซ็นเซอร์ต่างๆไฟตัดหมอกนะครับก็เป็นของแท้นะครับที่เรานำเข้ามาจุดยึดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องอะไรเรายังใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับกล้อง 360 นะครับ ถัดมานะครับตัวไฟหรี่นะครับจะมี2ข้างเลยจะมีเป็นไฟหรี่ที่เราสามารถมองเห็นจากได้ด้านข้างด้วยนะครับเวลาขับรถมาจากด้านข้างลูกค้า รถที่มาสวนด้านข้างจะเห็นด้านหน้าก็จะเห็นนะครับมีการกะระยะนั่นเองนะครับ อีกตัวนึงนะจะเป็นแก้มนะครับตัวนี้นะครับที่เสริมจากเสา A นะครับเพิ่มมาประมาณคืบนึงเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นความใหญ่ของตัว F150 นะครับที่เสริมออกมา เพื่อให้มันเป็นตัวที่มันรองรับกับตัวหน้ารถของจริงนะครับเพราะว่าด้วยมีกระจังหน้าใหญ่แล้วนะครับตัวล้อก็ต้องใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับตัวล้อเราเลือกใช้เป็นล้อขอบ 20 นะครับตัวนี้นะครับยาง 37 นิ้ว ลบออฟนะครับถึง 44 นี่ครับออฟ 44 จะกว้างอย่างนี้เลยครับ เพื่อจะยื่นออกมานะครับเพื่อจะรับกับตัว body นะครับที่มีความใหญ่นะครับจากพื้นถึงล้อด้านบน 37 นิ้ว จากล้อถึงนี่นะครับเพิ่มอีกประมาณ1ฟุตของไม้บรรทัดนึงนะครับ ส่วนตัวรถนะครับจะมีความสูงอีกเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าอะไร ช่วงล่างเรานะครับมีการเปลี่ยนนะครับเป็นตัวเสริมคานล่างนะครับให้สูงขึ้นมาอีก7นิ้วนะครับเพิ่มยกตัวรถให้ลอยขึ้นมาแล้วก็องศาของปีกนกให้มันมีค่าคงเดิมนะครับให้ไม่เสียแล้วก็การขับขี่ยังนุ่มเหมือนเดิมนะครับโช้คเปลี่ยนใหม่เป็น Profender นะครับสไลด์กระบอกนะครับปรับนะครับ ได้8ระดับนะครับสามารถปรับได้เลยลูกค้าต้องการขับนุ่มขับให้แข็งแบบไหนสามารถปรับตามที่ลูกค้าต้องการเลยส่วนโช้คยังใช้เป็นของ Profender แล้วก็สปริงเดิมนะครับ ถัดมานะครับคอม้าตัวนี้นะครับเราเสริมคอม้านะครับตัวเลี้ยวนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับอีก7นิ้วทำให้คอม้าตัวนี้นะเป็น คอม้าตัวนี้แล้วก็ปีกนกให้มีความเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ การโค้งนะครับก็เลือกใช้ปรับใหม่นะครับให้มีความยาวเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้รับกับตัวที่ รถนะมีความสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับรถนะครับที่มีความสูงขึ้นมา7นิ้วเนี่ยสามารถนะครับ มีความสูงเนี่ยจากพื้นขึ้นมาเนี่ยตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมตัวนี้ไม่ได้วัดให้ดูประมาณการนะครับประมาณ2เมตร20ถึง2เมตร40นะครับเนี่ยครับประมาณมือเลยครับเพราะว่าตัวผมสูงประมาณ180นะครับถัดมานะครับด้านข้างนะครับ body ยังข้างในยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเสริมหล่อด้วยมาในข้างนะครับ Hamer นะครับรุ่น Shadow นะครับมีการลื่นด้วยนะครับออกแบบดีไซน์สวยงามแข็งแรงนะครับใช้งานได้จริงนะครับทนทานนะครับมาชมด้านหลังกันนะครับโป่งหลังนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มออกมาจากตัวรถเช่นกันนะครับเพื่อรับกับตัวด้านหน้านะครับประมาณ1คืบนะครับแล้วก็มีคิ้วล้อนะที่ทำออกมาแล้วก็ไฟหรี่นะครับเพิ่มกับรับกับตัวรถนะครับที่มีความกว้างและใหญ่มากๆนะครับสวยงามมากจริงๆนะครับตัวโช้คนะครับก็เช่นกันเราก็เปลี่ยนทั้ง4ต้นเลยนะครับเป็น Profender นะครับปรับแปะนี้ครับ ตัวปรับนี่เลยนะครับเราสามารถปรับความแข็งอ่อนได้นะครับแต่จุดที่เราปรับไว้ก็คือจุดเบอร์4นะครับทำให้มีความ นิ่มระยะกลางนะครับอยู่ที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับถัดมานะครับ roll bar นะครับเลือกใช้เป็นของ Hamer นะครับตัวนี้เป็นแบบตะแกรงนะครับแล้วก็มีไฟท้ายนะครับเวลาเราถอยเนี่ยจะมีไฟส่องสว่างลงมานะครับ ไฟเบรกด้านบนนะครับจุดยึดสปอตไลท์4ดวงนะครับ มีความสูงมากๆนะครับนี่ครับส่องเนี่ยครับผมยืนเนี่ยปกติกระบะรถเนี่ยจะโอ้โหไม่สูงขนาดกระบะรถประมาณแค่นี้แต่ตัวนี้สูงขึ้นมาเยอะมากๆนะครับนี่ครับเกือบมิดหัวเลยนะครับสูงมากสำหรับรถคันนี้ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นไฟท้ายของรุ่นเขาเลยนะครับจะมีความใหญ่นะครับนี่ครับ คืบกว่าๆแล้วก็มีไฟหรี่สีแดงแบบนี้นะครับจุด แสดงไฟต่างๆนะครับให้เห็นชัดเจนมองจากมาจากด้านข้างรถส่องมาเนี่ยเห็นเลยว่าอ๋อคันนี้ตรงนี้เป็นรถนะครับแล้วก็จุดเซ็นเซอร์ไอไฟต่างๆนะครับกันชนหลังเลือกใช้เป็นของ Hamer นะครับดีไซน์ชัดเจนแน่นอนครับจุดยึดต่างๆนะครับจุดเหยียบนะครับการลื่นนะครับไฟส่องหลังนะครับเวลาถอยห่วงโอเมก้านะครับจุดยึดเซ็นเซอร์นะครับไฟส่องทะเบียนนะครับดีไซน์สวยงามแข็งแรงด้วยนะครับต้อง Hamer เลยนะครับ ฝาท้ายนะครับ FORD ตัวนี้เป็นดำนะครับตัดดำด้านนะครับดีไซน์สวยงามนะครับเขียนคำว่า F150 ด้วยแล้วก็ Ranger Raptor นะครับนี่ครับสวยงามนะครับดีไซน์ของเขานะครับปีกด้านบนยังทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมเข้าเส้นสายชัดเจนสวยงามนะครับ โอเคครับคันนี้นะครับ 1,314,000 บาทตกแต่งออกมาเพียบนะครับสวยงามเลยนะครับลูกค้าอยากได้แบบนี้นะครับสอบถามมาได้เลยฟอร์ดเอโตะจัดให้แบบนี้เลยครับความใหญ่นะครับต้อง F150 เลยนะครับสามารถนำรถทุกรุ่นนะครับมาทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถแคปนะครับรุ่นเริ่มต้น4ประตูเริ่มต้น4ประตูตัวสูงตัวท็อปนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนทำได้หมด แล้วก็เอเวอเรสต์ก็ทำได้ด้วยนะครับลูกค้าอยากแต่งแบบนี้นะครับติดต่อมาได้เลยฟอร์ดเอโตะสายลุยสำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ inbox มาได้เลยครับฟอร์ดเอโตะสายลุยแล้วก็โทรมาที่นะครับ089นะครับ780 5475นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ กลับแล้วนะ
เขารีบ